สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยได้วัตถุดิบมาเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ เครื่องในไก่นี่เครื่องในไก่มาโลนึงอ่าแล้วก็มีวุ้นเส้นนี่มีวุ้นเส้น แล้วก็มีผักกาดขาวผักกาดขาวเนาะเออ โอ้มื้อนี้ แกงวุ้นเส้นใส่ผักกาดขาว แล้วก็ใส่อันนี้นี่นี่นี่ ใส่ไอ้มะเขือเทศแล้วก็มีผักอีตู้ปิดท้ายด้วยผักอีตู้เนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้า เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิไปเตรียมวัตถุดิบสิไปล้างอันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยใส่จานใส่หยังไว้เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเจอกันอยู่กระทะเนาะท่านผู้ชมเนาะรอสักครู่หนึ่งนะ เอามาเบิ่งขั้นตอนแกงเนาะท่านผู้ชมเนาะคุณตาวิถีไทยก็เอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปนี่นี่แล้วก็มีผักกาดขาวใส่เข้าไปแล้วอ่าแล้วก็มีพริกนี่ใส่เข้าไปทีนี้พอน้ำมันเดือดจักหน่อยเนี่ยคุณตาวิถีไทยสิเอาตัวนี้ใส่นี่ นี่นี่วัตถุดิบวัตถุดิบนี่เห็นบ่เดือดนะท่านผู้ชม ใส่เลยวัตถุดิบ แซ่บๆเครื่องในไก่รวมได้ อ่ามีพวก
ประสานอันนี้อันรัฐ ศาลาหัน ไม่ได้มาสวดแล้วฟังผู้อื่นไปต่อ โอ้ยแปดปีแล้ว สี่ปีแล้ว คนแก่ป่วย มาแล้วค่ะ
ลดลงเพื่อที่จะตรึงตัวสามสิบสองตรงนี้ไว้ให้นานที่สุด
ค่ะ
เอา มาต่อมาต่อท่านผู้ชมผู้ดียายกิ่งเรามาเก็บค่าพัก เออ อยู่บ้านนอกคอกนาอยู่แถวชนบทเฮานี่ อ่าเวลาสิเห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดกับข้าวกับพาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนั่นปลูกนี่พนักมีคนมาได้ เออ <coughs> โอ้ยขออภัยคุณตาวิถีไทยว่าเออมาได้จ่ายค่าพักไหมเพราะว่า <laughs> เออกับบ่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดาเออ แก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดาส่วนเครื่องปรุงล่ะ เครื่องปรุงนี่คุณตาวิถีไทยสิใส่ตอนที่อันนี้ มันสุกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะก็บ่เฮิงดอกใส่เวลาแป๊บเดียว ก็มี ผงชูรส มีปลาแดกนี่ ปลาแดกแล้วก็มีรสดีนิดหน่อยนิดหน่อยนะใส่ให้มันแซ่บๆแล้วก็มีเกลือ
เอาไม้ใส่
นี่เหรอ
อืม
เอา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 หั่นให้หน่อยหั่นให้หน่อย
โอ้พอดีอันนั้น
ตกหมอกหรือยังตกหมอกหรือยัง
พอดีอันน่าสุกไม่ดี
เออได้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 เอามาเลยเออ บาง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  พอดีมีหมักอึใส่จักหน่อยท่านผู้ชมไปหมักอุอ่อนแซ่บ
มาบีบมาใหม่สิ
แซ่บแซ่บ ไม่มีในนี้มีดไม่มี เอามีดเอานั่นน่ะฟันโป๊ะโป๊ะรถ
ดามเพิ่งล้างแบบนี้
ล้างมันก็ไปเก็บไว้ของมันเลยนะไม่มีในนี้ไม่มี ได้หมักอึมาใส่พร้อมแห้งขักท่านผู้ชมเลยแซ่บ แกงคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก้ามือนี่ ตาวิถีไทยเนาะท่านผู้ชมอืม แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มีอันทางกรุงเทพ ทางกรุงเทพนี่เวลาเขาแกงอย่างนี่เขาสิมีใบกะเพราใส่ต้ม แต่ว่าทางอีสานเฮานี่สิใส่ผักอีตู่ผักสะแงง ภาคกลางผัดใส่ผักโห ผักกะเพราเออแกงนี่ใส่กะเพราอ้าวแปลกคุณตาวิถีไทยกินแกงทางกรุงเทพนี่แกงทางภาคกลางนี่เออ
ไม่เคยเห็น
เออไม่รู้แกงอะไร
ไม่เคยเห็น
แกงนี่มิแต่ใส่ใบกะเพราแกงอ้าวแปลกๆนี่นี่
ไม่เคยเห็น
วิอันอันไอ้นี่เพิ่นก็บอกว่าไม่เคยเห็นเพิ่นว่าแกงพวกแกงอะไรนี่ใส่ใบกะเพราเพิ่นว่าอ้าวภาคกลางเขามักกินใบกะเพราเนาะใส่แกงก็มีแต่ผัดเผ็ดแล้วใส่ผัดเผ็ดผัดกะเพราใส่อยู่
หนูก็ภาคกลางทำไมหนูไม่เคยกิน
เออภาคใดก็ใส่ แต่ กุ๊กอยู่ใส่โบ๊ะนี่โอ้ ใส่แต่ใบกะเพรา มันคิ้วใบกะเพราเฮากินบ่ได้เออ
ไม่เคยกิน
แกงอ้อมแกงอย่างนี้มันต้องใส่ผักอีตูใบแมงลักหรือว่าผักสะแงง เออหรือว่าใส่ผักสะแงะถ้าแกงถ้าแกงอันนั้นเนาะท่านผู้ชมถ้าเป็นแกงไอ้ไอ้หน่อไม้เนาะใส่ผักสะแงะสะเงะเออแซ่บๆ
ไม่เคยกินแกงใส่ใบกะเพรา แกงใส่ใบโหระพาไม่เคยใส่ใบกะเพรา แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
เอ้า มีฟักทองอยู่สิ้นน้อยๆนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ดีใส่เมือดน้ำกัน แซ่บๆคุณตาวิถีไทย แกงอีสานเฮานี่ บ่อึดแนวเมือดใส่เนาะแม่นเออดอกบักอึ บักอึก็ใส่ได้เนาะเออ ใส่ได้เบิดแกงวันเถาะไปเออ ตาวิถีไทย แซ่บๆคือเก้ามื้อนี่ อ่าบางคน บางคนนี่ เออ ใส่ฮอดอัน แม่นหยังเกาะเออไข่มดแดงเออไข่มดแดงมาใส่พร้อมแห้งแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เออไข่มดแดงบ่จักซะแฮงสุดยอดของอาหารอันชั้นสูงเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านบ่แม่นธรรมดาสิบ่ได้กินง่ายๆได้ไข่มดแดงนะอืม สิบ่ได้กินง่ายๆได้ไข่มดแดง ขึ้นผู้แล้วขึ้นกกโพกกว่าผู้แล้วไปหาแย่ไข่มดแดงผู้แล้วเออ มันเดือด มักผักสุก ผักกาดผักกาดให้สุกแล้วล่ะผักกาดเนี่ยมักผักก็เหลือจักจักน้อยจักน้อยก็สุกมักผักเนาะ บ่แม่นมักผักเคยว่าผิดมักอึมักอึมักอึภาษากลางเขาเรียกว่าฟักทอง <laughs> เออต้มน้อยเดียวก็สุกล่ะฟักทองเนี่ย อ่า เฝ้าให้คุณตาจักแป๊บนึงเนาะสองนาทีสองนาทีนะเดี๋ยวคุณตามาไปธุระก่อน เฝ้าแกงจะให้ไฟไหม้เด้อ ไปถึงไหนแล้วท่านผู้ชม เดือดพัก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 แล้วบอ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิมาเข้าสู่ขบวนการใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ มักผักนี่เออมักอึกนี่มักผักอีกแล้ว <laughs> มักอึนี่ก็น่าสิสุกแล้วล่ะเนาะเออ เดี๋ยวเราสิมาใส่ปรุงเครื่องปรุงแซ่บๆนี่ พระเอกของเรื่องนี่เนาะท่านผู้ชม หนึ่งจอง สองจองพอดีเนาะเบิดพอดีเลยเออ ใส่เข้าไปเลยนี่เอาน้ำมันตรงตวงเนี่ย สะเหล่าสะเหล่า เออแซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อันนี้ ผงชูรสผงชูรส ผงชูรสแซ่บๆ ตาวิถีไทยผงชูรสก็อย่าใส่หลายมันสินัว มันสินัวมันจะนัวเกินเนาะใส่พอพองาม นี่ใส่พองาม แล้วก็มีรสดี รสดีคืออยากใส่แส่ดัง
ไม่ใช่ค่ะหมูเข้าไป
โอ้แส่ดัง ใส่รสดีให้มันแซ่บๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือ แกง แถวอีสานบ้านเฮานี่ มันเริ่มจะติดรสดีแหละท่านผู้ชมเอ้ยอยากติดรสดีละเออ ถ้าแกงต้มยำทำแกงหรือผัดหรือทอดนี่ ถ้าบ่มีรสดีนี่มันรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเอาใส่จักบ่วงหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ใส่จักหนึ่งช้อนอย่าใส่หลาย มันสิแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายสิแซ่บหลาย แล้วก็มีเกลือปรุงรสนี่ เกลือก็ใส่สักครึ่งช้อนก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่ครึ่งช้อนก่อน มันสิเค็ม เพราะว่าเราใส่เกลือแล้วถ้าเราใส่เยอะไปเดี๋ยวมันก็สิเค็ม เค็มแล้วเอาคืนบ่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ คืนบ่ได้ได้มันเค็มนะ เออ เดี๋ยวเฮาสิมาซิมลองเบิ่งก่อนคลนคลนจักน้อยแล้วสิมาซิมเบิ่งว่า รสชาติของแกงอ่อม วุ้นเส้น แกงเนี่ยคือแกงอ่อม อื้อหือ รสชาติได้การแหละท่านผู้ชมเอง อ่าถ้าคนกินเค็มเค็มจักน้อยนึงก็อยากจืด เพราะฉะนั้นแล้วคุณตาวิธีไทยก็สิใส่เกลืออีกจักน้อยนึงเนาะใส่เกลืออีกจักน้อยนึง เพื่อคนที่กินเค็มเขาแต่สำหรับคุณตาวิธีไทยนะพอดีแล้วนะรสชาตินี่พอดีแล้ว นี่อ่า ของคุณตาวิธีไทยนะพอดีแล้ว เปรี้ยวหวานพอดีเลยเนาะ ทีนี้เราก็มาเบิ่งฟักทองเฮานี่โอ้ฟักทองก็สุกแล้วนะฟักทองสุกแล้วโอเคเดี๋ยวคุณตาวิธีไทยสิใส่ตัวนี้ปิดท้ายรายการนี่เห็นบ่ วุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้น วุ้นเส้นใส่เข้าไป อ่าวุ้นเส้นแซ่บๆวุ้นเส้น เสร็จแล้วก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ปิดท้ายรายการ ผักอีตู่นี่แกงหน่อไม้แกงปลาแกงไก่แกงกบ แกงแบบอีสานเฮานี่ใส่ได้ เธอจะเข้าได้กับทุกแกงเนาะ อืม เป็นพืชสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เอามาผสมผสานกลมกลืนกับอาหารเนาะบอกว่าสิเป็นแกงหน่อไม้แกงกบแกงเขียด อ่า เดี๋ยวขออนุญาตซิมเบอร์อีกสักสักนิดนึง ตามธรรมชาติของกุ๊ก อืมธรรมดากุ๊กเขาโบซิมเลยนะพวกเซฟกระทะเหล็กใส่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 แล้วก็มาตั้ง อ่าเห็นบอกเวลาที่เขาไปประกวดไอ แข่งเชฟกระทะเหล็กนะอืมใส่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 แล้วเอามาใส่จานเลย แล้วก็ให้คนที่มาอ่าแขกที่มาชิมนี่ได้รู้รสชาติ อืม โอเคแหละท่านผู้ชม แสนเออ รสชาติ ล้างอยู่ข้างนอก อร่อยเหาะอย่าบอกใครเชียว อันดับแรกพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามวิถีไทยจะต้องทำแบบนี้แหละ ต้องเห็ดแบบนี้ ตามวิถีไทยต้องทำแบบนี้ ปิดเนี่ยนำปิดได้แล้วปิดได้แล้วนี่ นี่ คือธรรมชาติของคุณตาวิถีไทยเวลาแกงนั่นแกงนี่เสร็จแล้วก็ต้องเอามารีวิวเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าพอให้คนจักว่าเออ มื้อนี้แกงไก่เออแกงเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะ เครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่ผักกาดขาวเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ เครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นใส่ผักกาดขาวแล้วก็มีพริก โรยหน้าจักน้อยเนาะ อ่าพริกโรยหน้าจักน้อยแซ่บๆมื้อนี้ มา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 นี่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 เห็นบ่ วุ้นเส้นนี่มันมันนอนอยู่ทางใต้ ห่อนึงนี่มันนอนอยู่ทางใต้แต่ว่าเวลามันเย็นมันสิบวมขึ้นนะมันสิไข้ขึ้นเนาะเอามามากินข้าวแลงนำกันครับ ท่านผู้ชม